ลุง ทำไมวันนี้ทุกอย่างมันดูสวยจังเลยอะแม้แต่ก้อนหินยังสวย เห็นแล้วอยากตั้งโชว์ในบ้านเลยลุง
วันนี้ไม่ใช่ของมันสวยหรอกเหน่ง แต่ใจแกเห็นความงามได้มากขึ้น
โอ้โห พระองค์นี้งามแบบแปลกอะลุง ไม่ใช่งามเพราะแสงแรงหรือเครื่องประดับ แต่งามแบบทำให้เราอยากนั่งนิ่งๆเฉย
นั่นแหละ พระโสภิตะพุทธเจ้า พระองค์สอนว่า ความงามแท้เกิดจากใจที่รู้จริง ไม่ใช่สิ่งที่แต่งเพิ่ม
ๆ รู้จริง มันทำให้งามยังไงอะลุง ถ้าเป็นผมนะ รู้จริงแล้วเครียดเสียมากกว่า
เพราะแกรู้แต่ไม่ยอมรับ ถึงเครียด รู้จริงแล้วใจยอมรับ จะงามเหมือนน้ำที่ใสเพราะไม่ซ่อนอะไร
อ๋อ แปลว่าคนที่ไม่โกหกตัวเองจะดูงามอัตโนมัติเหรอ
ถูกต้อง คนที่รู้ตัวเองว่ากำลังหลง จะงามกว่าไอ้คนที่หลง แต่แอบว่าเก่ง พระโสภิตะสอนว่า สิ่งใดจริง ย่อมงดงาม สิ่งใดหลอก งามไม่นาน
งั้นความงามแบบพระองค์คือความซื่อสัตย์ต่อความจริงของชีวิตใช่ไหมลุง
เออ จะจนจะผิดจะพลาด ถ้ารู้จริง ยอมรับ เรียนรู้ มันจะสวยกว่าการหลอกตัวเองไปวันๆ นี่คือช่วงที่จักรวาลเริ่มเข้าใจว่า ความงามไม่ใช่สิ่งที่ต้องเสริม แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเอง เมื่อใจตรงกับความจริง
งั้นผมต้องเลิกสร้างภาพแล้วลุง เพราะภาพไม่สวยเท่าความจริงสินะ
เออ คนจริง งามกว่าคน ทำเหมือนจริงเสมอ